ทุกคนครับ วันนี้ Garena Free Fire ได้อัปเดตกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับผมชื่อกิจกรรมว่างานเลี้ยงคืนเต้นรำเชิญดื่มด่ำกับไอเทมแสนหวานนะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่า เอาของเดิมๆของเก่าๆมายำรวมกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผม
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอมล้านเปอร์เซ็นต์จ้า อีอี
พอเข้ามาแล้วก็จะให้เราเลือกนะครับจะมีของให้เราเลือกทั้งหมดสิบชิ้นอ่า ขั้นตอนแรกก็จะให้เราทำการเลือกของสองชิ้นก่อนนะครับที่เราไม่ต้องการที่จะเอานะครับตอนนี้พี่ก็เลือกเอาเอาไปแล้วเนี่ยสองชิ้นนะครับมีหน้ากาก กับ กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมสองอันนี้ที่พี่ไม่อยากได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราใช้เพชรหมดไปทั้งหมดกี่เพชรนะครับผม รอบแรกหมดไป หมุนครั้งแรกเก้าเพชร ยืนยัน ยังไงดีจะได้ชุดเลยไหมหรือว่ายังไง เรียบร้อยครับผมได้ตั๋วไดมอนด์โอ้โหรู้เรื่อง อ่ะ หมุนครั้งต่อไปครับผมครั้งที่สองก็จะใช้เพชรทั้งหมดสี่สิบเก้าเพชรนะครับครั้งที่สองจัดมา ออกเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหชิ้นส่วนแห่งความทรงจำครับผมโอ้มีเยอะแล้ว ครั้งที่สามใช้เก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมอ่ะกดไป ได้บอร์ดครับผมรอบนี้โอ้โห กินเกลือมาแต่ไกลครับนี่มันกิจกรรมหมุนแปดทีการันตีกินเกลือปะเนี่ยฮัลโหล มารอบต่อไปครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับผมจัดไป ออกเป็น skin แมวเหมียวครับผม skin เจ้ามิ้วน้อยครับรอบต่อไปสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับผม จัดมา เดี๋ยวนี้พี่จะทำการสุ่มเอาทั้งสองชุดเลยนะครับผมโหรอบนี้ได้กระเป๋ากระต่ายครับผมน้องต่ายชมพู ครั้งต่อไปสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับผมจัดไป อ่าได้ท่าเต้นเดอะสวอนครับผมก็คือท่าเต้นไอ้นกกระเรียนนะครับไอ้หมุนตัว อันนี้พี่มีอยู่แล้วอะครับทุกคนโอ้โหไม่เป็นไร ครั้งต่อไปหกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับผม หกร้อยเก้าสิบเก้าเพชร จัดไป ชุดผู้หญิงออกก่อนแน่เลยดูท่าแล้วนั่นไง ทำไม ซื้อหวยไม่ถูก ได้เป็นชุดผู้หญิงมาก่อนนะครับผมเซตพรินเซต จัดไปกดตกลงครับผม เปิดไว้เลย แล้วก็ครั้งสุดท้ายผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแพงที่สุดแล้วครับผมชุดผู้ชายกดไป เรียบร้อยครับผมได้แล้ว ชุดเซ็ตบีทปิ้นครับผมบีทปิ้นบีทปิ้นเนี่ยชื่อนี้ อ่ะกดเปิดกันเลยอย่างนี้อ่าแล้วชั้นที แต่ก่อนข้างๆก็จะมีรางวัลโบนัสนะครับผมเรากดครบไปแปดเอ้ยครบห้าทีเราก็จะได้ของเล็กๆน้อยๆครับผม โอ้โหตัวอีโว ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับงานเลี้ยงคืนเต้นรำนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูชุดกันดีกว่านะครับผมว่าชุดผู้ชายกับผู้หญิงนั้นจะ สวยเท่หล่อขนาดไหนนะครับผมไปดูกัน ก็วันนี้เราก็อยู่กับ PPZ หนูมิ้นนะครับผมหรือน้องมิ้นของเรานั่นเอง
สวัสดีค่ะ
อ่าเนื่องจากว่าวันนี้นี่ทุกคนเห็นแล้วนะครับวันนี้ PPZ ไข่ตุ๋นนะครับผม แอบหนีไปนอนก่อน <laughs> ขึ้นออฟไลน์เลยนะครับผมทั้งไข่ตุ๋นทั้งหนูจอยนะครับผมแต่เชื่อพี่เถอะถ้าไข่ตุ๋นออฟไลน์อย่างเงี้ยเขายังไม่นอนหรอกน่าจะไปแอบหนีไปวางแผนนะครับผมไปนั่งวางแผนแกล้งน้องจอยอยู่แน่ๆเลยนะครับผมถ้าใครอยากรู้เรื่องเรื่องอะไรเรื่องราวของไข่ตุ๋นกับน้องจอยก็ไปดูกันได้ที่ช่องไข่ตุ๋นเลยนะครับผมอ่าพี่ว่า มันต้องวางแผนแกล้งหนูจอยแน่ๆเลยพี่ว่าเชื่อพี่ดิ
แน่นอน
เซนเซนพี่คิดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นชัวร์ฟันธง
อยู่แล้ว
ป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันในโหมด
<chuckles>
สี่ วี สี่ ทะเลทรายกันดีกว่าครับผมจัดไป
Let's go
อ่ะมาตอนนี้เราก็มาอยู่กันในโหมด สี่ วี สี่ ทะเลทรายนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามายืนข้างๆ ชุดเจ้าหญิงกันนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยอ่าอย่างสวย ใช้ได้ใช้ได้เป็นชุดเก่านะผมนี่หมุนพร้อมกัน อ๋ออย่างสวยครับผม น่ารักน่ารักทีนี้น่ารักมาก ป่ะเราไปยิงกัน let's go วันนี้ขออนุญาตไม่ใส่หัวประจำตัวของพี่นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆจะเบื่อก่อนนะเปลี่ยนแนวบ้างอะไรอย่างนี้ อ่าทำไมทีมเราวาร์ปได้
อุ๊ย <chuckles>
ลองลองลอง
คงไม่ใช่หรอก
เออขวาเข้าเฮ้ยนี่แอบหลังโอ้โหแอบอยู่หลังต้นไม้ อู้ขวาเข้าครับ
บนหัว เจ็ดสิบ ค่ะ
แอบพันยาแป๊บ ตึงอยู่นะตึงอยู่นะตึงอยู่
โอ้โฮ ๆ ๆ ๆ สองตัวค่ะฝั่งนี้
อือหือหืออุ้ยซ้ายเข้า
ซ้ายมือมาตัวหนึ่งค่ะ
อ๋อเพื่อนยิงหน่อยเพื่อน
ซ้ายเข้า ซ้าย
โอ้สวย
โอเค สวย มาอีกแล้ว
ชุบ ได
ร้อน้น่ะ
เพื่อนไม่ชุบเนี่ยหรอ
จุ อ้าว
โอเคสวยชุบตีเพื่อน เพื่อน
ชุบหน่อยค่ะ ชุบหน่อยค่ะ ค่ะ <chuckles>
เราไม่ชุบพระพันยาค่ะกดชุบพระพันยา อ่าฮะ เราไม่ขวาเข้า โอ้ย สวยครับผมโอเค
โอ้โฮ <chuckles>
สวยสวยสวย เกือบไปเกือบไป ทุลักทุเลมากตอนนี้
จะไม่รอดเลย
มาจัดเต็ม พี่เอายิงยุงแล้วกัน
ดีเซิร์ตค่ะ
รับผม นี่แต่
ไปทางไหนดี
แต่แต่ไข่ตุนเนี่ยแอบแอบแอบถามมาอยู่นะว่าหมดไปกี่พันเพชรกิจกรรมนี้
<chuckles>
ไม่บอก
บอบอกค่ะ
ไม่บอกอยากรู้ต้องสุ่มเองครับผม แต่มันเป็นชุดเก่าครับผม อย่างว่าแต่ก็สวยอยู่นะชุดนี้
ไม่บอก
เอาเรื่องเอาเรื่อง
มันก็แลอยู่
ของแรกของแรกอุ้ยของตัวแค่นี้ตัวนึงครับ
เองบ้าง
ล้มหนึ่งครับผม
โอ้ไวจัง
ขวาเพื่อนดักให้ใช่ไหมโอเค ถ้าเพื่อนดักนี้เราก็ปลอดภัย เหมือนจะขึ้นเขาไปตัวนึงเออนี่วิ่งมาแล้ว ล้มสองครับล้มสอง
อุ๊ย คน อยู่ข้างหน้าหนูเลย
โอเคครับกี่ตัวน้องมิ้น
ตัวเดียวค่ะข้างหน้าหนู
เดี๋ยวละหืมหัวโผล่
เอ่อ ระวังซ้ายมือนะคะ
ล้มหนึ่งครับผม ล้มสามแล้ว
มันมีทางซ้ายมืออีก
โอเคพี่เจอแล้ว เฮ้ยเก็บสี่ครับทุกคน
โอ๊ย <giggles>
เอาหมุนโชว์ไปดีครับฮัลโหล
เดอะแบก
เดี๋ยวแบ่งทีมแล้วจังหวะนี้
<chuckles>
เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่เลยชุดเจ้าชายเจ้าหญิง อ๋อ
<chuckles>
อย่างกับรู้ใจ
มีความพร้อมเพรียง
เตรียมกันมาแล้วป่ะเนี่ยฮัลโหล
<chuckles>
ป่ะลุยต่อจังหวะนี้ รอบที่สามทีมนู้นอย่าตึงให้มันมากฮัลโหล
โอ๊ย
ออกซ้ายผมออกซ้ายมีตรงกลางตรงนึง อือหือไม่ไม่เจ็บอู้ไม่ตายอู้เจ็บเจ็บ
มีแต่ปืนชาร์จ
มีตรงนั้นเจ็บมากตัวนึงครับตายวอ
ดาวค่ะ
โอ้โอ้โหปืนเบี้ยวอยู่ตรงเนินนะครับ ชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนมันจะมาชาร์จน้องมิ้นอ๋อไม่ชาร์จชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ยังไม่เห็นค่ะ ยังไม่เห็น
ซ้ายเข้าน้องมิ้นโอ้มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมหลัง
โอ้ อุ๊ย
สวยครับ
ดาวหนึ่งค่ะ
อยู่ซ้ายมือครับตรงเนี่ยพี่เรียกว่าไงดี
โอ้ โดนหัว ร้อยสี่
อ๋อ โดนซ้ำโหเพื่อนอยู่ไกลเกิน ล้มแล้วตรงนั้นน่าจะล้มแล้วน้องมิ้น หน้าหนูอะ
โอเคค่ะ อุ๊ย
เพื่อนเขายิงให้เพื่อนเขายิงให้ ตัวท้าย อยู่ไหนเอ่ยนะหาก่อน โหเพิ่งรู้เพื่อนเราแรงฮีโรอีก แรงแดงซะด้วย
โอ๊ยเพื่อนก็แบกได้เนี่ย
ใช่ใช่
อุ๊ย อยู่นี่ อยู่ข้างหน้าหนู
ครับผม
<chuckles> หนูบอกใคร
สู้ๆ
<chuckles>
หรือว่าใคร สู้ๆอุ้ยไม่แตกน้องมิ้นนิดเดียว เอาเลยเอาเลยน้องมิ้นเข้าเลยเข้าเลยเพื่อนเข้าแล้วน้องมิ้น โอเคสวยครับ สวยสวยสวยกลับไป สามศูนย์แล้ว ทำไมครับว่าแต่ตอนสุ่มพี่ได้บอกเปล่าเนี่ยว่าพี่ใช้เพชรหมดหรือกี่เพชรวะ ลืมแน่ๆเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ไปบอกตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับผม <laughs> ว่าใช้เพชรหมดไปกี่เพชร เดี๋ยวลองไปดูอีกที ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าได้บอกหรือเปล่าสามศูนย์ครับผมตอนนี้
อืม
ขึ้นข้างบนดีก็ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหัว เจ็บหนึ่งครับผมโดนไปสามนัด น่าจะประมาณร้อยหนึ่ง
โอ๊ยอยู่มุมเดียวกันหมดเลย
ซ้ายเข้าบอกพี่กลัวซ้ายอ้อมมาจัง
ดูให้ โอ้ สองคน เดี๋ยวนะ
ครับ
โอ้โฮ หนูวิ่งมาจ๊ะเอ๋ข้างหน้าเลย
ล้มหนึ่งครับ โทษครับมาชับหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ มาเจอกันตรงกำแพงพอดีเลยสองตัว โอ้ย
ก็มาดีครับไอ้เกมแปดก็ชาร์จได้นะฮัลโหล
ไหน โอ้โห
พันยาแบบเพื่อนดูหลังให้ดี
โอ้ดูหมวกพี่สิคะ
หมวกพี่กระจุยเลยเมื่อกี้
<giggles>
ไปไปเกิดเหมือนกันนะลูก
เอ้ย
ซองควงดีกว่า
สามสอง
เพื่อนนายต้องเรานายต้องการเรา
เอ้ย
นี่ไงนี่ไงเจอตัวนึงเจอแล้วครับ
ซ้ายมือพี่ค่ะซ้ายมือพี่
อุ้ยติด
โอ้โห
จ๋าใช่ปะ น้องจะกับพี่อย่างนั้นใช่ไหม ฮะ พี่บอกเลย
อันนี้เหลือตัวนี้ตัวเดียว
เออเฮ้ยไปโหดจังโหดจัง
โอ้โห ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นที่รัก
หัวหนึ่งเม็ด
โอ้โห
ทักทาย อย่ายุ่งศพนี้พี่ขอไอ้น้อง
<giggles>
เดี๋ยวหมุนโชว์พี่ครับจังหวะนี้
แล้วเจ้าชายต้องดูแลเจ้าหญิง
<laughs> ครับผมแล้วเจ้าหญิงเป็นศพไปแล้วจังหวะนี้
<giggles>
<laughs> น่าสงสารเขานะครับ
โอ้ย